สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเปรมณัช สกุลชิต อยู่ชั้นม หนึ่งทับเจ็ด เลขที่ สิบสาม วันนี้ผมจะมาทำเรื่องวิธีการบวกเวทคณิตครับ การบวกเวทคณิตนะครับ ถ้าตัวที่เราบวกแล้วถ้าจำนวนมันเกิน เก้า นะครับ เราจะใส่จุดไว้บนจุดของตัวที่เราบวกแล้วเกิน เก้า นะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ แปดบวกหนึ่งก็เท่ากับเก้านะครับ มันไม่เกินเก้าทีเราจะไม่ใส่ แต่เก้าบวกเก้าก็จะเท่ากับ สิบแปด นะครับ ก็ต้องใส่จุด แล้วก็เติมแปดนะครับ และต่อไปนะครับ เราก็ดูจุดนะครับ ถ้ามีหนึ่งจุด เราก็จะเอาจุดนี้ครับ มาบวกกับจำนวนถัดไปนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งจุดนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสองนะครับ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสอง สองบวกสองจะเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด ในจำนวนนี้นะครับ จะไม่มีตัวไหนที่เกินเก้าดังนั้นเราจะไม่ใส่จุดนะครับ ต่อไปถ้าตรงนี้ไม่มีจุด เราก็จะไม่ทดฝั่งนี้นะครับ สองบวกหกได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกมันเกินเก้านะครับ ใส่จุด ใส่หก และเอาศูนย์ไปบวกเก้า ไม่ใช่ศูนย์ มันเป็นหนึ่งครับ หนึ่งไปบวกกับเก้า ก็จะเท่ากับสิบ สิบมันเกินเก้า ใส่จุด ใส่จุด สิบ ข้างหลังก็จะเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าต่อไป เอาศูนย์ตัวนี้ เลขกลมๆตรงนี้นะครับ มาบวกกับเก้า ก็เท่ากับเก้าบวกหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับสิบ ใส่จุดนะครับ ต่อไปก็เป็นศูนย์บวกเก้าก็มีค่ากับเก้า เก้าบวกเก้าก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดนะฮะ ก็ใส่จุด ใส่แปด ตรงนี้เราจะไม่ทดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะเอาสองจุดนี้นะครับ จุดนี้มีค่าเท่ากับหนึ่ง จุดนี้ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ รวมกันก็เป็นสอง เราก็เอาสองอันเนี้ยมาบวกกับหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งบวกสองก็จะมีค่าเท่ากับสามนะครับ อันนี้จะมีค่าเท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ สิบมันเกินเก้า ใส่จุด ก็จะเหลือแค่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็เท่ากับเก้า ต่อไปหนึ่งจุดบวกกัน อันนี้บวกกับเก้าได้สิบ สิบมันเกินเก้านะครับ ก็ใส่จุด ศูนย์บวกแปด ก็จะมีค่าเท่ากับแปด แปด บวกเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้านะครับ ก็ใส่จุด และก็เติมห้า แต่ตรงนี้นะครับเราจะไม่ทดสองเลย ก็หรือทดเลยก็ได้นะครับ แต่เราจะนับจากจำนวนจุด ถ้าจุดมีสามจุด ก็ใส่เป็นเลขสาม หนึ่งจุดก็จะใส่เป็นเลขหนึ่ง แต่ตรงนี้นะครับมันมีแค่สองจุด หนึ่ง สอง ดังนั้นเราจะใส่เลขสองตรงนี้ ครับ